ได้ ได้โดน อย่างนี้กูต้องหนีกัน อ๋อ ว่ากูต้องสู้กับไอโฟก่อน แลบแลบ มาเข้ามา
เดินไม่ถึง
เรา
อ้าว
เดี๋ยวกูต่อยมึงไม่ได้ โอ้ย เวลา ทำไมท่าของกูมัน โอ้ยเฮีย โอ้ เวลา ไปเอาเลย ใจบ้านอยู่ใกล้มึงอ่ะมึงอะไร มาละ กูเกลียดท่ามึงมากไอ้โฟกูเกลียดท่ามึงมาก
พี่ว่าไปเปลี่ยนเครื่องดีกว่านี่จีน่าจะอยู่ในบ้านละแต่ฝนตก
กูมาแล้วโจทาโร่ผู้นี้เจอกันเอง
ต่อยมา เอ้ยต่อย
โอ้ย
ข้างหน้า หลังจากนั้นจะหลุดสภาพ
แล้วเหรอ มึงต่อยใครอะโฟ
ไม่ได้เล่น
เว้ย โอ้เอ้าเอ้า เมื่อกี้ทำอะไรวะ มาแล้วเหรอ
เอาว่ามาไปเปลี่ยนเครื่องกลับมาดีกว่า
ไปเลยไปเลยแบบโอ้ นี่บัสไอโฟดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนตัวนี้ มันหลุดจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอามันหลุดจริงด้วย ไม่มึงอะทำอะไร โอ้ ตามออกไปนานแล้ว
เมื่อกี้มึงเดินไปข้างหลัง
โอ้ โห กูน้องไม่ได้เลย โอ้เรา โอ้ยโอ้โห
กูอย่าง
มัน กูเกลียดท่าของมึงอย่างนี้มากเลย มัด มาละเห็นมึงทำอะไรไป เราเอา กลับ
มึงได้อันติได้ยังไงวะ
กูรอมึงอยู่ กระโดด
มึงไม่ใช่สิ
ได้กูรอมึงไม่ได้ตีก่อน เปิดอติมากูจะได้อติตาม <laughs> กูแก้ทางแล้ว โอ้ย กัดเกลียดทางมึงมาก เฮียก็ตายหากู ตายหากูเลย
เปิดกูไม่เปิดอติ
ได้กูเปิดก่อนก็ได้ไอ้เฮียเปิดดิกูเห็น
เขามาสิ
กูเปิดแล้ว กูเปิดทำให้ตายแล้ว เปิดแล้ว
ทำอะไร รู้ว่าใช่แน่ๆ
ปัดเอา ออกเกม ออกเกม